มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับเรื่องราวของคดีปล่อยกู้ของธนาคารกรุงไทยนะครับที่เรียกว่าโอ้โหเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับแล้วก็ยาวนานมากปรากฏว่าก็มีการตัดสินคดีไปนะครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับคุณวิโรจน์
ค่ะ อืม
นวลแขกับพรรคพวกอีกประมาณสิบเก้าคนนะครับก็ถูกจำคุกนะฮะสิบ สิบแปดปีก็มีนะครับสิบสองปีก็มีนะครับแล้วแต่ความหนักหนาของความผิดนะครับปรากฏว่ากรณีของคุณวิโรจน์
อืม
นวลแขเนี่ยนะครับนอกจากถูกจำคุกแล้วก็เนื่องจากว่าด้วยความที่มีโรคประจำตัวนะครับเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับทางคุณอายุธ สินทบพันธ์นะครับผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็บอกว่า คุณวิโรจน์เนี่ยก็มีอาการป่วยนะครับไปรักษาตัวที่
อืม
โรงพยาบาลเรือนใจนะครับแต่ว่าตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นนะฮะก็เลยถูกส่งตัวไปที่แดนแรกรับนะครับแล้วก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับเริ่มปรับตัวดีขึ้น
อืม ค่ะ
นะฮะ
เออ
นอกจากคุณวิโรจน์ นวลแขก็มีอีกคนหนึ่งนะครับคุณบุญเลิศสอนเจริญ นี่ก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเพราะว่ามีอาการเบาหวานกำเริบอีกเหมือนกันนะครับ
อืม
นี่นะ
โอ้แต่ละท่านก็อายุเยอะแล้วนะคะ
อายุอานามก็เยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่
มีทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดถึงกี่คน
ที่ถูกจำคุกสิบแปดปีก็มีคุณวิโรจน์ นวลแขใช่ไหมครับอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่สมัยนั้นเนี่ยผมทำข่าวสายแบงก์คุณวิโรจน์ยังเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่อยู่ที่แบงก์กรุงไทยนะครับแล้วก็ร้อยโทสุชายชาววิสิทธิ์นะฮะเป็นประธานกรรมการบริหารคุณมัชฌิมากุญชร ณ อยุธยาแล้วก็คุณไพโรจน์รัตนโสภาสี่ท่านเนี้ย
อืม
ถูกศาลตัดสินจำคุกสิบแปดปีนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกจำคุกสิบสองปีก็อย่างเช่นคุณพงศธรสิริโยธินนะฮะคุณสมนัสชุติมาคุณสุวิทย์อุดมทรัพย์นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านรวมแล้วทั้งหมดก็สิบเก้าคน
ค่ะ
นะครับ
แต่ละคนก็เป็นอดีตผู้บริหารของธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นแบงก์รัฐนะคะ
ครับ
การกระทำความผิดนี่โอ้โหต่อสู้กันยาวนานเป็นสิบปีเลยนะ
เอกชนที่เป็นบริษัทที่ขอกู้ก็ก็โดนด้วยนะฮะ
มีความผิดด้วยในเครือ
ก็คือกฤษดามหานครนั่นแหละครับ
ค่ะ บรรยากาศที่เรือนจำนะคะก็มีผู้คนญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานทยอยเข้าเยี่ยม ก็ปฏิบัติตามระเบียบทุกอย่างค่ะไม่มีสิทธิพิเศษอะไรนะคะก็คือให้เยี่ยมได้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงค่ะ นี่แหละค่ะ